โอ้โหวิ่งเร็วเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่ทุกท่านนะคะ ที่รับชมช่องพลายขุนช้างสะพานบุญอยู่ในขณะนี้นะคะ มาดูเวลาช่วงตอนเย็นๆนะคะ มาเล่นกับน้องใบบุญนะคะ ตอนเวลาตอนเย็นๆนะคะ โอ้ วิ่งแล้ววิ่งแล้วออกกำลังกายรอพ่อกี้นะคะพ่อกี้ยังไปตัดหญ้าอยู่นะคะ ยังไม่มานะคะ วิ่งวิ่งออกกำลังกายแล้วคนเก่งแล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง ไหนทำยังไง <laughs> ยืนยืนฟังอยู่นะคะ หาเพื่อนเล่นด้วยนะคะ ไม่มีเพื่อนเล่นเลยนะคะ เฮ้ยไหนน้องเอิร์ธไหนน้องเอิร์ธไม่มาเล่นกับหนูนี่ ฮะพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธอยู่ไหนคะพี่เอิร์ธไม่มาเล่นกับน้องใบบุญเนี่ย ดูใบบุญ โอ้ โอ้ ไหนทำไง เล่นเนาะ เล่นคนเดียวไปก่อนรอพ่อก่อน เดี๋ยวพ่อมา เดี๋ยวพ่อหนูมาพ่อกี้ยังไปตัดหญ้าอยู่นะคะ วิ่งไปหาแม่ละ ใบบุญวิ่งมานี่แล้วลูกนะ ใบบุญใบบุญใบบุญ มีอะไรไปบอกแม่เหมยหรือเปล่าคะ ใบบุญ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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  วิ่ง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 มามา มาแล้ว นะคะ ฟางไว้ให้น้องใบบุญนอนนะคะนี่เป็นฟาง วันนี้อากาศดีนะคะไม่หนาวนะคะกำลังพอดีเลยนะคะ ทำอะไรนะทำอะไรมาแล้วมาแล้วมานี่มานี่มาหาแม่แล้ว เร็วเร็ว มาทางนี้ลงมาทางนี้ มาเล่นตรงนี้แล้ว <laughs> มาเร็ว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  เฮ้เฮ้เฮ้เอ๊ะเล่นอะไรนะ เล่นอะไรคะ ดูมือเล็กๆน้องใบบุญทำอะไรคะ ทั้งขาทั้งมือเลยนะคะ ออกกำลังกายเหรอน้องใบบุญ มาแล้วมาแล้วออกกำลังกายตรงนี้แล้ว เดี๋ยวแม่เหยียบแล้วนะเดี๋ยวแม่เหยียบมือแล้วนะ เออเหยียบแล้วนะเหยียบแล้วนะ มาแล้ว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  สนมากเลยนะคะ โอ้โหมาเนี่ยมามานี่มานี่แล้ว มานี่สวัสดีจ้าแม่แม่ เอฟ ซี กันลูกแล้วแล้วสวัสดีจ้าสวยๆแล้วลูกแล้วสวัสดีจ้า ได้อะไรกินอีกแล้วมาแล้วมาแล้วสวัสดีจ้าก่อน <laughs> เออมายืนเอ็กท่าอยู่นะคะ หนูไม่ดื้อแล้วนะคะ นี่หนูอายุสองเดือนกับอีกสิบ สิบเอ็ดวันนะคะ วันนี้วันที่สิบสาม ไหนจะแสดงอะไรให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูหน่อยแล้วลูกแล้ว ไหนหนูจะทำอะไรคะน่ะ หนูแสดงยังไม่เป็นนะคะยังไม่ได้เข้าโรงเรียนค่ะ พ่อใหญ่หนูพ่อขุนช้างอยู่นู่นนะคะพ่อขุนช้างตกมันอีกแล้วนะคะ เล่นคนเดียวนะคะเด็กน้อยขี้ดื้อเล่นคนเดียว พ่อไม่อยู่ พี่เอิร์ธก็ไม่อยู่พี่เอิร์ธไปอยู่อยู่แต่ดูโทรทัศน์นะคะ ไม่ได้มาเล่นด้วยนะคะ ทำไรคะ เก็บหาอาหารกินนะคะ ใบบุญจอมโซน จะทำอะไรคะจะทำอะไรคะ จะเล่นอะไรคะ ดูน้องใบบุญ เดี๋ยวดูความสนนะคะ <laughs> เป็นไร ถูตามแม่เหมยแล้วนะ ก็ถูอย่างนั้นละลูก <laughs> เออถูอย่างนี้ถูอย่างนี้เอออย่างนี้แหละค่ะถูเลยถูเลยอะถู ดูสิคะดูสิคะ <laughs> จะทำอะไรดีใบบุญนี่ แม่ไม่รู้ว่าหนูจะทำอะไรนะคะหนู <laughs> เล่นคนเดียวไป วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว กลับมาแล้วกลับมาแล้ว ชนต้นไม้ วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว แม่เหมยถูอีกแล้ว น่ะเห็นแม่ถูไหมหนูก็ถูทางนี้เออถู เออลงอีกนะคะลงอีกถู ถู ถูแล้วลูกแล้ว โอ้วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว โอ้จะอะไรดอกเนาะใบบุญ <laughs> วิ่ง วิ่งอ้อมแล้วนะคะอ้อมแล้วออกกำลังกายตอนเย็นๆนะคะดูรู้ว่าชนต้นไม้อีกละ เบรกหน่อยนะลูกเดี๋ยวชน ดูสิคะดูสิคะ อย่าแอบออกไปเล่นกับพี่กาลเกตนะคะพี่กาลเกตก็มัดอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะอยู่ใกล้ๆกันกับใบบุญนะคะ เป็นพี่กาลเกต โอ้เล่นดินมากเลยนะคะ ช้างล่าเริงนะคะช้างเล่นดินนะคะเขาจะสนุกสนานเขาจะมีความสุขนะคะได้เล่นดิน เนี่ยค่ะเป็น พังกาลเกตนะคะชื่อกาลเกตนะคะ เดี๋ยวพ่อมาลูกเดี๋ยวพ่อมา โอ้ รออาหารจากพ่อนะคะ เอ้ากินอะไรอ่ะกินอะไร <laughs> กินอะไรคะ นั่นเห็นไหมเก็บกิน ไอ้ลูกเก็บอะไรต่ออะไรกิน เดี๋ยวติดคอแล้วลูก อ่าฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องขุนช้างสะพานบุญด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะ เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศทุกๆท่านเลยนะคะ อืมค่ะ ไหน ไหน หน้าตาเด็กดื้อเป็นยังไงเนี่ย <laughs> ดูตาเหลือก <laughs> อ่าวันนี้ก็ขอจบคลิปน่ารักน่ารักของน้องใบบุญไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์น้องใบบุญด้วยนะคะสวัสดีค่ะ